สวัสดีครับ หมอรุจครับผมอ่าวันนี้หมอมีอัปเดตก็เรียกว่าเป็น Product เอ่อไม่เชิงใหม่นะครับ แต่เป็นเขาเรียกปรับรูปร่างอัปเดตลักษณะของ Product จะเป็นตัวที่คาดผมเลเซอร์สีแดงอะนะครับผมเป็น Hair Max Hair Max Low Level Laser Therapy นะครับผมข้อดีอาของตัวนี้คือเขาจะมีเลเซอร์ไดโอดนะครับผมเป็นเลเซอร์ทั้งหมดนะครับผม อ่าปกติเนี่ยแหล่งกำเนิดแสงของแสงสีแดงเนี่ยจะมี สอง แบบคืออ่าเป็นเลเซอร์ไดโอดกับเป็นแสงที่เป็น light diode นะครับผมนี่จะเป็นเลเซอร์ไดโอดมีการ study ทั้งหมดแล้วจะมีทั้งหมด แปดสิบสี่ อันนะครับข้อดีคือว่าใช้ค่อนข้างเร็วนะครับประมาณสักนาทีครึ่งก็เสร็จแล้วนะครับอ่าแล้วเขาปรับขนาดเนี่ยจากอันเมื่อก่อนอันจะใหญ่กว่านี้เทอะทะกว่านี้มาเป็นขนาดที่เล็กลงนะครับวิธีใช้ก็กดค้างไว้ แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นแสงสีแดงออกมานะครับเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ไดโอดเลยอ่าอันนี้จะเป็น low level laser therapy นะครับจะค่อนจะปลอดภัยแต่เขาห้ามแบบแบบจ่อจ่อเข้าตาโดยตรงแค่นั้นนะครับจุดหนึ่งเนี่ยพอใช้เสร็จก็จะสั่นจืดแล้วก็ขยับต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น Product ที่ มีประสิทธิภาพมีงานวิจัยรองรับเยอะมากนะครับแล้วก็อันหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากเลยนะครับแบบ แปดพัน ชั่วโมง ห้าพัน ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยนะครับใช้ยาวๆกันเลยทีเดียวก็เป็น option หนึ่งสำหรับการดูแลรักษาผมร่วงผมบางโดยเฉพาะผมบางจากพันธุกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็น home use นะครับใช้วันเว้นวันครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งถึงสามนาทีก็ทั่วศีรษะแล้วนะครับผมไม่ร้อนไม่อะไรทั้งสิ้นเลยก็เป็น option หนึ่งสำหรับคนที่มีภาวะผมร่วงผมบางในพันธุกรรมในเพศชายนะครับวิธีใช้นะครับก็มันเหมือนที่คาดผมเลยนะครับดังนั้นในแสงเลเซอร์ก็จะซึมลงไปได้หนังศีรษะได้เต็มที่พอหนึ่งจึ๊กเราก็ขยับนะครับประมาณสามสิบวิเขาจะมีสัญญาณสั่นนะครับเนี่ยนะครับชึบไม่รู้สึกร้อนอะไรนะครับอันนี้จะเป็นเลเซอร์ความเข้มข้นต่ำ